T100 ตัวนี้ต้องไขเบาะ เพราะผมจะจำสลับกันอยู่กับ แต่ว่ารถถ้าเป็น Triumph ตัวนี้
ไม่ค่อยดีเลย
ไม่ครับเบาะมันแบตมันจะอยู่ข้างใน เรียบร้อย เรียบร้อย
ก็มันเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วก็
ครับตามสภาพอะไร เข้าไปไม่อยู่คือนี่ไม่เจอใครเลยใช่ไหมพี่รู้ยังไง
ไม่เจอใครเลย
ปกติถ้าเจอจะเจอคุณพ่ออยู่ในบ้านแต่พ่อไม่รู้เรื่อง
ไม่ลืมโทรไปนะ
เนี่ย อันนี้ไปเปลี่ยนที่ไหนมา
น้องอีกคนนึงวันนั้นรีบ ไม่รู้ไปซื้อมาที่ไหน
แล้วใส่ลูกอ่ะไม่ใช่ของมันด้วย
ไม่ใช่ของมันพี่ถูกแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวของมันเหรอวะดูก่อนแต่ที่แน่ๆใส่ผิดที่ผมบอกอ่ะถ้าใส่ไอ้นี่ไม่เป็นนะตัวเนี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่เป็นเด็กข้างนอกเด็กซื้อมาข้างนอกไม่ใช่รู้จักกัน
ใช่ เนี่ ยใส่ไม่เป็น แล้วมันจะใส่ไม่ได้ ปลั๊กยังอยู่นี่เลย
กูไม่ได้มืออาชีพ มันรีบไปไหน ซื้อกลางคืนนะใส่กลางคืนอีกต่างหาก
ที่ผมบอกพี่ว่า ถ้าพี่ใส่เองมันไม่ยากหรอกแต่ตัวเนี้ยจะงง
อ๋อ
ไอ้ชุดนี้แหละ
น้องคุณซื้อนี่มา ซื้อมาเยี่ยมอันฟิว ซื้ออันฟิวใหม่ ใช้แบบเดียวไหม
ไม่ใช่ครับอันฟิลตัวไหน
อันฟิวไม่ใช่อันฟิวนะสองสองสอง
มองไม่เห็น
คล้ายๆแบบนี้อ่ะ
ต้องดูครับตัวใหม่ใช่ไหม
ตัวมัน
ตัวใหม่แบตไม่น่ามีปัญหาละตัวก่อนๆแบตมีปัญหา
อ๋อ
น่าจะเบอร์ แอบไม่ใช่ของมันจริงด้วย
ไม่ใช่ พูดกันยาก ข่าวหลายอย่างไม่เชื่อ ต้องนะ
มีทั้งฝั่ง
ซื้อมาพี่
ดีและฝั่งไม่ดี
เปลี่ยนแบต เป็นแบต พวกมันเป็นสายพันธุ์อะไรหลายอย่างไปฟังเลย น้องบอกดูแลตัวเองกันก่อนแล้วกัน ไม่90มันของตีได้เลยนะ
อะไรอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับถ้ารถไม่
ไม่ 90 ออกกลางนอกมันก็ต้องขี้เกียจเข้า เออ คนละ feel เลยนะกับไอ้เก่าๆเราไม่ใช่พูดเล่นนะไอ้เก่าๆมันจะ
มันจะไม่ค่อยจะอยากติดเท่าไหร่
มันไม่ค่อยจะแบบอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยถ้าคนใส่ตัวเนี้ย ถ้าเรียงนี่ไม่ถูกเรียงนี่ไม่ได้พี่มันจะใส่ไม่ได้
อ๋อเออ
บางทีผมยังมึนเลย
ก็วางมันเฉยๆนะมันเลย
เนี่ย